พระรามเก้าข่าวเช้า
นะครับกลับมาตามข่าวกันต่อเรื่องของการบ้านการเมืองหลังจากที่เมื่อวานนี้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งทางแต่งตั้งนะครับประธานสนชแล้วก็รองประธานเรียบร้อยวันนี้ตามดูด้วยนะครับที่อาคารรัฐสภานั้นนะครับท่านประธานแล้วก็รองทั้งสามท่านนะครับในเวลา
ค่ะ
เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีจะร่วมกันประกอบพิธีรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานแล้วก็รองประธานที่ห้องรับรองพิเศษ หลังจากนั้นก็จะเดินหน้าต่อประชุมทันทีนะครับโดยเฉพาะท่านประธานสภาคุณพรเพชรวิชิตชลไทยท่านบอกว่ามีการประสานงานกับทางผู้เกี่ยวข้องไปเรียบร้อยวันนี้ประชุมด่วนเลยนะครับเนื้อหาสาระสำคัญนั่นก็คือว่าเรื่องของข้อบังคับการประชุมสนชปีสี่เก้าต้องบังคับใช้ข่าวนี้ก่อนโดยอนุโลมแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการนะครับสามัญประจำสนช ว่าจะมีชุดไหนยังไงบ้างเพื่อมาทำงานตามวาระสำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปีห้าแปดนะครับเพราะว่ามีความสำคัญสำคัญมากเพราะว่าทางคสช.ก็มีการประสานตั้งแต่ลดเลยว่าให้มีการพิจารณาอย่างรวดเร็วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้จะเข้าชี้แจงต่อร่างพรบงบประมาณรายจ่ายด้วยตนเองนะครับซึ่งเป็นการจัดรายจ่ายแบบขาดดุลจำนวน สองจุดห้าเจ็ดห้า สองจุดห้าเจ็ดห้า ล้านล้านบาทกระทรวงศึกษาธิการนะครับจะมีงบประมาณมากที่สุด ห้าแสนสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทซึ่งจะเปิดให้บรรดาสมาชิกอภิปรายกันนะครับเพราะฉะนั้นตามดูด้วยสัปดาห์นี้ครับ
อืมค่ะ ต้องจับตามองเลยนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาสิงหาคมนี้นะคะ ที่จะมีการประชุมสนชด้วยนะคะ ว่าจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีกันหรือไม่อย่างไรนะคะ มาถึงเรื่องราวของนะคะ ผู้ต้องหาที่มีการขโมยโทรศัพท์มือถือจากผู้โดยสารรถไฟตั้งแต่เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ล่าสุดนั้นมีการจับกุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือนายอุสมานหรือสมนึกอาดัมอายุ สิบเก้า ปีสัญชาติไทยเชื้อชาติปากีสถาน ที่คาดว่าน่าจะมีการก่อเหตุร่วมกับนายอับดุลเลาะห์สาหะผู้ต้องหาที่ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะ เนื่องจากว่าทางเจ้าที่ตำรวจนั้นสามารถจับกุมได้พร้อมของกลางพร้อมเลยนะคะ โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง ซิมการ์ด สาม อัน แล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ ทางเจ้าที่ไป นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อระหว่างไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี้นะคะ ทางนายอุสมานอาดัมนั้นก็ให้การวกไปเวียนมานะคะ แล้วก็มีการกลับคำให้การในลักษณะที่บอกว่า ในช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นเดินทางมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเพียงคนเดียวโดยที่ไม่มีคนอื่นไปด้วยนะคะแล้วก็นะคะนั่งละหมาดอยู่ที่เตียงด้านล่างเนื่องจากชั้นบนไม่สะดวกพอกลางดึกก็ปีนขึ้นไปนอนตามปกติแล้วก็ไปลงที่สถานีรถไฟยะลาเพื่อไปซื้อเสื้อผ้ามือสองมาจำหน่ายโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ก่อเหตุแต่อย่างใดนะคะโทรศัพท์มือถือนั้นที่พบนะคะเป็นของกลางก็คือว่าตัวเองนั้นไปจัดหาซื้อมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องดังกล่าวนี้นะคะทางเจ้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าแม้ว่าผู้ต้องหาจะกลับคำให้การแต่ก็ไม่เป็นไรตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่ค่ะ
นะครับจากเรื่องของการกระทำผิดบนรถไฟ มาดูเรื่องของรถแท็กซี่บ้างนะครับโชเฟอร์รถแท็กซี่
ค่ะ
คุณวีรยุทธ์พรหมพรามณีนะครับอายุ แปดสิบสอง ปีนี่นะนะครับไม่ต้องเรียกว่าคนละครับเรียกว่าคุณตา ถูกสังคมออนไลน์ตอนนี้มีการแชร์ความไปเยอะนะครับพร้อมรูปภาพที่เห็นอยู่นี้ คุณตาวีรยุทธ์นี้เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่ยังขับแท็กซี่เพื่อนำเงินไปรักษาภรรยาของท่านอายุ เจ็ดสิบแปด ปีและที่ป่วยเป็นอัมพาต แม้ว่าคุณตานั้นจะมี